ชวนทำเมนูสาคูเปียกข้าวโพดค่ะ เริ่มต้นด้วยการต้มข้าวโพดก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่เกลือ ใส่ข้าวโพด ต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ พอข้าวโพดสุกนะคะ เอาข้าวโพดของเราไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ จะทำให้ข้าวโพดของเราสีสวย เสร็จแล้วเอาข้าวโพดที่ต้มค่ะ มาฝานเอาแต่เนื้อบางๆแบบนี้ค่ะ ฝานเสร็จนะคะ พักใส่ถ้วยเอาไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ ประมาณ 600 ml ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ประมาณ 3-4 ใบ ต้มจนน้ำเดือดค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ ให้ล้างเม็ดสาคูพักไว้ก่อนค่ะ วันนี้จะใช้เม็ดสาคูสีเขียวนะคะ ประมาณ 1 ถ้วยตวง พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่สาคูของเราลงไปค่ะ หมั่นคนนะคะ ระวังไหม้ติดหม้อ ระหว่างนี้ก็คือคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่หยุด ระหว่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าสาคูจะสุกใสค่ะ ในการต้มสาคูนะคะ จะใช้ไฟกลางค่ะ ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าสาคูของเราจะสุก ถ้าสาคูยังไม่สุกเพื่อนๆห้ามใส่น้ำตาลเด็ดขาดเลยนะคะ การใส่น้ำตาลลงไปจะทำให้สาคูของเราไม่สุกค่ะ สาคูของเราใกล้ได้ที่แล้วนะคะ เม็ดสาคูไม่มีสีขาวตรงกลางแล้ว พอสาคูสุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวงค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปสักพักหนึ่ง คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลายดี ใส่ข้าวโพดของเราลงไปค่ะ ข้าวโพดที่เราต้มสุกแล้วก็ฝานเป็นเม็ดไว้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ ว่าหวานหรือยัง ถ้ายังไม่หวานสามารถเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย ถ้าเพื่อนๆมีเนื้อมะพร้าวอ่อน สามารถใส่ได้นะคะ อร่อยมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เราไปทำน้ำกะทิราดหน้ากันต่อค่ะ มาทำน้ำกะทิสำหรับราดสาคูกันนะคะ ใช้กะทิกล่องค่ะ ปริมาณ 250 ml ค่ะ 1 กล่อง ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ใบเตย 2-3 ใบค่ะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ต้มส่วนผสมจนเดือดค่ะ ระหว่างนี้ก็คือคอยคนเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนหัวกะทิของเราข้นขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองชิมปรับรสตามชอบได้เลยนะคะ ถ้ายังเค็มไม่พอก็คือสามารถใส่เกลือได้อีกหน่อยนึงค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สาคูเปียกข้าวโพดของเรา น่าทานมากๆ สาคูนุ่มๆ ข้าวโพดหวานๆราดน้ำกะทิลงไปหน่อยนึง เค็มนิดๆ บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยากเลย เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ